โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กันอีกแล้วนะครับ ในช่วงรีวิวการอัปเดตสกิลใหม่ของ Tachi นะครับ อ่า เป็นสกิลลดความเสียหายนะ ตอนนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ที่เซิร์ฟ beta นั่นเองนะ ที่สำคัญนะครับ เวลาดาบลดความเสียหายเนี่ย ถ้าบวกกับ Tachi นะ โอ้โห สามารถแทงป้อมได้แบบ โอ้โห ถึกมากๆนะครับ เวลาโดน damage แรงๆ สกิลแรงๆอะนะ ก็จะกลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองเล่นครับ
โอ้โห เดินมาก็เจอเลยร้านแอดมินต้น ที พี เจ็ด สำหรับใครที่สนใจดีเกม อาร์ โอ วี เริ่มต้นราคาซื้อขนมฮีโร่
วี
skin rare rune ครบ มีให้เลือกหลายแบบปลอดภัยแน่นอน ไปเลือกกันได้ในแอดมินต้น ที พี เจ็ด และสำหรับใครที่สนใจร้านเติมกองสุดคุ้ม เติมแล้วได้ skin สวยๆก่อนใคร รวดเร็วทันใจไม่ยากใน MelloTopup ใครสนใจด้านล่างเลยนะ
ดูแปลกไปบางคนก็แบบ โอ้โห เซิร์ฟ beta ออแต่เลนกลางมันก็แบบนี้แหละฮะ แต่ว่ามันก็ มาทดลองอะนะ ว่าจะถึกแค่ไหนครับ เดี๋ยวมาดูกัน อ่า อันนี้ตีไม่ได้ สกิลติดตัวนะครับ มันต้องเอ่อไปตีกับ buff เนาะ แบบนี้เลือดจะลดไหมเนี่ย เอ้า มีตัวหลง มีตัวหลง ทีเดียว โอ้โหก็ไม่ถึงตัว เหนื่อยจังเลยอ่ะ โอเค ไปครับ ขอบาทหนึ่งที เราถึก เราถึก โอเค มาครับ ไม่รอช้าครับ ดาบนี้เลย ลดความเสียหาย จะแทงป้อม เราชอบแทงป้อม โอเค จังหวะนี้ เราจะได้โชว์โหดหรือเปล่านะครับ มาดูกัน โอ้จิตใจแวนทำด้วยอะไร โอ้โห เพื่อน เอาดึงมาแล้ว ตายเลยเหรอ แรงจัง ชึบ โอเค มาครับ เดี๋ยวรอเอลสวบ นี่แหละผมรอมานานละ ขอปาดหนึ่ง ทีโอ้โห แรงแรงแรง เพื่อนดึงมาใหม่เพื่อน โอเค เดี๋ยวเอาไว้กดจังหวะสำคัญนะครับ กดอันติปุ๊บแล้วกดดาบ The Diminisher เลยนะครับ เอาอะไรครับเนี่ยนิ่งไปเลย โดนแวนซอยไป โอ้โหโอ้โหดูแวนดูแวนดูแวนนี่โดน nerf แล้วนะ nerf stun แล้วโอ้โหดูเร็วมากครับ ตัวฟรี ผมโชว์บ้าง แทงป้อมโอเค ได้มากี่คิวเนี่ย สวย ปาด ผมถือครับ โอ้วางแท็บเยอะเลย โอเคได้ดัก ล่างนี้ไหม โอเค ไอ้นี่ด้วยเหรอ ขอปาด ไม่ตาย กดไปครับ เกือบ ดาบอ่าลด ลดการเพิ่มเลือดหน่อยนะ ตัวตรงข้ามมีซับฮิวตลอดนะครับ ได้โชว์ได้โชว์
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไปครับ เราไม่สนใจป้อมครับเราจะโชว์อย่างเดียว สวย <laughs> ป้อมยิงสองทีอะ ต้นเกม โอเคอันนี้ยังไม่ไม่ <laughs> ของยังไม่ไอ้นี่เลยนะฮะ ยังไม่มีของ สามารถแทงป้อมได้สองทีอะคิดดูดิ โอ้โห ประมาณนี้ครับ